สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพูดคุยกับท่านนายกของพวกเราอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะในรายการนายกพบประชาชนและแน่นอนค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับท่านนายกในเรื่องของความเคลื่อนไหวในเขตเทศบาลนครระยองซึ่งเบียร์ทราบมาว่าเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทาง เทศบาลนครระยองแล้วก็พสกนิกรชาวนครระยองเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพใช่ไหมคะที่พระองค์ท่านทรงเสด็จมา เปิดคลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครระยองของเรา
ครับก็ถือว่าเป็นความ ก็เรียกว่าเป็นความโชคดีของ
ค่ะ
ชาวนครระยองและก็ชาวจังหวัดระยองนะครับที่พระองค์ท่านได้ทรงพระกรุณาโปรด ทรงโปรดเกล้าได้จะ มาเปิดคลินิก
ค่ะ
ชุมชนอบอุ่นให้กับเทศบาลนครระยองของเราถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงส่งนะครับ
ค่ะ
และพระองค์ท่านก็ได้ให้ความเป็นกันเอง
อืมค่ะ
ในวันที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาเปิดคลินิกนะครับท่าน ตั้งแต่ท่าน ลงจาก หอประทับรถเข้ามายัง
อืมค่ะ
คลินิกชุมชนอบอุ่นก็ท่านมาแล้วก็ท่านมาทรงได้แจกเข็มที่ระลึกให้กับผู้ที่มีจิตศรัทธาทูลเกล้าถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลนะครับหลังจากนั้นท่านก็ได้
ค่ะ
เสด็จ กดปุ่มเปิดแพร่ป้ายก่อนแล้วก็เข้าชมนิทรรศการระหว่างท่านชมนิทรรศการท่านก็ได้ซักถาม ถึงความเป็นมาของคลินิกท่านก็ถามว่า คลินิกเนี่ย เทศบาลทำเองหรือเปล่า
ค่ะ
บอกอ๋ออันนี้เป็นภารกิจของเทศบาลเลยเทศบาลทำเอง ท่านก็ทรงถามต่อว่าแล้วเทศบาลเนี่ยมีโรงเรียนไหม ตอบท่านไปว่าบอกมีทั้งหมด6โรงเรียน
ค่ะ
ท่านก็ถามว่าชั้นอะไรบ้างบอกตั้งแต่อนุบาลถึงมัธยมปลายท่านบอกโอ้ทำทุกอย่างเลยเหรอบอกภารกิจของเราก็คือดูแลความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนท่านก็ประทับใจ
ค่ะ
ท่านก็ยังชมว่าโอ้ทำได้ดีมากภารกิจเยอะนะอย่างเงี้ย
อืม
เยอะมากเยอะมากท้องถิ่นเดี๋ยวนี้ทำได้ดีท่านก็ชมนะท้องถิ่นเดี๋ยวนี้ทำได้ดีนะ
ค่ะ
ทำได้ดีท่านเสด็จมาหลายแห่งท่านว่าท้องถิ่นนี้มีความ ก็เลยมีความตั้งใจมีความ มุ่งมั่นที่จะทำดูแลความทุกข์สุขพี่น้องประชาชน
ค่ะ
เป็นความประทับใจอย่างยิ่งที่ผมเองตามเสด็จ ใกล้ๆท่านตอบอะไรไม่ถูกเลยบอกพูดราชาศัพท์ไม่ถูกนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ท่านก็ไม่ได้ถือพระองค์ว่าต้องตอบเป็นราชาศัพท์ก็ตอบเป็น
อืม
ภาษาสามัญ
ค่ะ
คำพูดสามัญท่านก็ชอบใจนะครับท่านก็ถามสารทุกข์สุขดิบเลยว่า
ค่ะ
เป็นยังไงระยองสวนยางเยอะ ท่านผู้ว่าก็เป็นคนกล่าวตอบสวนยางเยอะ ก็บอกว่าราคาก็ดีดีบ้างขึ้นขึ้นลงลงนะ
ค่ะ
แล้วท่านก็จะถามว่าคนในเขต เทศบาลนครระยองเนี่ยรวยไหม ผมก็ตอบว่า ก็ปานกลางค่อนข้างดีก็มีฐานะค่อนข้างอยู่ในค่อนข้างดีก็
ค่ะ
ไม่ลำบากไม่เดือดร้อนมาก
ค่ะ
นะครับท่าน ก็ประทับใจนะครับ และที่ผม ซาบซึ้งมากคือก่อนหลังจากท่านชมนิทรรศการฉายพระรูปกับ พวกพนักงานเจ้าที่เทศบาล3ชุดเรียบร้อยเนี่ยก่อนจะเสด็จขึ้นรถกลับไปยังโรงแรมคาเมโองะเปิดงานต่อไปเนี่ย ท่านได้ก่อนขึ้นรถเนี่ยท่านได้หันมากล่าวว่า ขอบคุณมากท่านนายก
อื
ผมเนี่ย
ม
น้ำตาแทบไหลพูดง่ายเลย
ค่ะ
ซาบซึ้งมาก แล้วผมก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าพระองค์ที่ขอบคุณไม่ได้ขอบคุณผมหรอก พระองค์เนี่ยคงขอฝากผมเนี่ยมาขอบคุณพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ชาวเทศบาลนครระยองและชาวระยองที่ได้ สร้างคลินิก เนี่ยขึ้นมาเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระองค์ในหลวงของท่าน
ค่ะ
นะครับองค์ในหลวงถือว่าทุกคนนี่แสดงถึงความจงรักภักดีนะครับและเป็นการ เผยแผ่พระเกียรติคุณของพระองค์ท่านให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าพระองค์เนี่ย ทรงมีความเป็นห่วงเป็นใยทุกสุขของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านสุขภาพเพราะฉะนั้นเมื่อเทศบาลเนี่ย มาสร้างคลินิกตัวนี้เพื่อเป็นการดำเนินรอยตามเยี่ยงเบื้องพระยุคลบาทและแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ย พระเทพก็คง ประทับใจและก็ซาบซึ้งเลยตรัสขอบคุณ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของชาวระยองนะครับที่เราได้สร้างสิ่งดีๆ จนพระองค์ท่านนั้น ประทับใจ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างล้นพ้นเลยนะคะสำหรับชาวนครระยองแล้วก็ชาว
ครับ ครับผม
พสกนิกรชาวระยองด้วย
ครับ
นะคะพูดถึงในส่วนของบรรยากาศไปแล้วนะคะแล้วก็มาพูดถึง ทางคณะผู้บริหารของเทศบาลนครระยองบ้าง มีความรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
วันนั้นผมได้หลังจากที่พระองค์ได้เสด็จกลับแล้วนะครับก็มีโอกาสได้พูดคุยกับชาวบ้านบ้าง
ค่ะ
พนักงานเทศบาลเพื่อนร่วมงานคณะบริหารในเทศบาลบ้างทุกคน พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าประทับใจมากๆ
ค่ะ
ประทับใจมากๆไม่คาดคิดว่าพระองค์จะเสด็จมาคลินิกมาเปิดคลินิกแห่งนี้นะครับผมเองก็ยังไม่เคยคาดคิดว่าพระองค์จะเสด็จมา
ค่ะ
เปิดคลินิกนะครับก็ ถือเป็น พระมหากรุณาธิคุณนะครับ ที่สูงยิ่งเลยที่พระองค์ท่านได้เสด็จมาเปิดคลินิก พี่น้องประชาชน ที่มาร่วมรับเสด็จทั้ง ในบริเวณพิธีเลยนะกับ
ค่ะ
บริเวณนอกพิธีที่ร่วมรับเสด็จระหว่างทางเนี่ย ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันบอกพระองค์น่ารักมาก
ค่ะ
แล้วก็ มีความประทับใจอย่างยิ่งถ้ามีโอกาสอยากจะให้เทศบาลเนี่ยกราบทูลเชิญมาในกิจการของเทศบาลอีกก็บอกว่าถ้ามีโอกาส ก็ คงจะกราบทูลเชิญท่านแต่ท่านก็ได้ตรัสในระหว่างเสวย พระกยาหารเที่ยงที่โรงแรมคาไมโอนะฮะ ท่านก็พูด ท่านก็ตรัสมาที่บนโต๊ะอาหารว่าสงสัยต้องมาระยองบ่อยๆใช่แล้ว
<chuckles> ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่า พวกท่านบอกว่าพอดีระยองเนี่ยกำลังจะมีมหาลัย
อืม
ในเครือกลุ่มปตท.จะสร้างมหาลัยจะปั้นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักคิดค้นอะไรต่างๆเพื่อพัฒนาประเทศ
ค่ะ
พระองค์ก็ ทรงให้การสนับสนุนเรื่องนี้นะครับถือเป็นโอกาสที่ดีของจังหวัดระยองอ่ะถ้าเกิดมีมหาลัยดีๆมาลงที่จังหวัดระยองคิดว่าเด็กระยองเนี่ยจะเกิดความกระตือรือร้นและใฝ่เรียนรู้จะได้เป็นนักวิทยาศาสตร์มาเป็นชาวจังหวัดระยองมาช่วยกัน
ค่ะ
คิดวัตถุดิบมูลเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อสร้างรายได้ให้กับประเทศผมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ
ค่ะ อืมค่ะก็ ถือว่าเทศบาลนครระยองเนี่ยก็เป็นส่วนเล็กๆนะคะเป็นท้องถิ่นเล็กๆที่อยากจะตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แล้วก็พระ
ครับ
บรมราชวงศ์ทุกพระองค์เลย
ใช่ครับ
นะคะก็ฝากถึงคุณผู้ชมสักเล็กน้อยค่ะท่านนายก
ก็อยากจะฝากขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ ร่วมบริจาค เงินเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระเทพนะครับแล้วก็กราบขอบคุณ ผู้ที่เข้าร่วมเฝ้ารับเสด็จ และกราบขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มาร่วมรับเสด็จระหว่างทางและร่วมส่งเสด็จระหว่างเดินพระองค์ท่านเสด็จกลับนะครับก็ต้องกราบขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านเลยที่มาบางท่านมาตั้งแต่เช้ามืดเลยเพื่ออยากจะได้ใกล้ชิดพระองค์ท่านนะครับก็ต้อง
อื ม
เทศบาลนครระยองต้องกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นการเป็นความปลาบปลื้มใจแล้วก็ตื้นตันใจของชาวนครระยองแล้วก็ชาวจังหวัดระยองเป็นอย่างมากเลยสำหรับวันนี้นะคะเบียร์และท่านนายกลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าในรายการนายกพบประชาชนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ